สวัสดีครับคุณผู้ชม มาพบกันอีกครั้งกับ CSR Shifter Thailand คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถ
Ferrari F40
ก่อนอื่นเลยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงมารีวิวรถคันนี้ Ferrari F40 ก็เพราะว่าอีกไม่นานจะมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Duality Cup Duality Cup เนี่ยจะเป็นรายการที่ให้เรานำกุญแจทองไปเปิดเอารถมา 2 คันนะครับ แล้วก็เอามาวิ่งในกิจกรรมนั้น จริงๆ พวกรางวัลในกิจกรรมมันไม่ได้มากมายอะไรเท่าไหร่นัก แต่สิ่งที่เราจะได้จริงๆจากกิจกรรม Duality Cup นะครับ ก็คือรถในกิจกรรมที่เราจะได้นำมาเล่น มันก็จะมี stage 6 ให้ พร้อมกับมีกล่องให้เราเปิดหา stage 6 ของรถคันนั้นๆด้วย ทีนี้ไอกิจกรรม Duality Cup ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมของ Ferrari F40 และ Porsche 959 ทั้ง 2 คันนะครับมีความน่าสนใจมากๆเลย ถ้าจะให้ผมทำคลิปรีวิวรถทั้ง 2 คัน รวมไปถึงรีวิวกิจกรรมด้วย ผมเกรงว่าคลิปมันจะยาวจนเกินไป ผมจึงเลือกที่จะนำ Ferrari F40 มาทำการรีวิวก่อน เพราะว่ามันเป็นรถที่มีอยู่ในเกมมานานแล้วนะครับ เรามาทำความรู้จักกับรถคันนี้กันเลยดีกว่า Ferrari F40 เป็นรถที่มีพื้นฐานเครื่องวางกลางกับเครื่องล้อหลัง มันถูกจัดอยู่ในคลาส sport car ในปี 1987 แต่ถ้ามาในปัจจุบันนะครับ มันจะถูกจัดเป็นไฮเปอร์คาร์อย่างแน่นอน รถคันนี้ถูกผลิตมาตั้งแต่ปี 1987 ถึงปี 1992 เดิมทีนะครับ มันจะถูกจำกัดเอาไว้ที่ 400 คัน แต่ปรากฏว่ามีผู้ต้องการรถรุ่นนี้เป็นจำนวนมาก Ferrari ก็เลยผลิตมันมากขึ้น จนสุดท้ายไปจบอยู่ที่จำนวน 1,315 คัน Ferrari F40 ถือว่าเป็นรถที่เป็นโนหนึ่งของ Ferrari ในยุคนั้นเลยนะครับ ก็สืบต่อมาจาก Ferrari 288 GTO แล้วก็มาเป็น Ferrari F40 หลังจาก F40 ก็จะเป็น F50 Ferrari Enzo แล้วก็ Ferrari La Ferrari Ferrari F40 จะใช้เครื่อง 2,936 cc Twin Turbo Charge V8 ให้แรงม้าสูงสุดที่ 471 แรงม้าสำหรับ Euro Spec และ 510 แรงม้า หรืออาจจะมากกว่านั้นเล็กน้อยนะครับสำหรับตัวที่เป็น US Spec แรงม้าสูงสุดจะมาที่รอบเครื่องยนต์ 7,000 รอบ มีแรงบิดสูงสุด 577 นิวตันเมตร ที่รอบเครื่องยนต์ 4,000 รอบ และมันจะจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 จังหวะ ซึ่งมีลักษณะเป็น dogleg เกียร์ dogleg มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เกียร์ถอยหลังจะอยู่เป็นเกียร์แรกสุดก็คืออยู่ซ้ายบนสุด เกียร์ 1 จะอยู่ซ้ายล่าง โดยที่จะมีเกียร์ 2 และเกียร์ 3 อยู่ตรงกลาง เหตุผลที่เกียร์ 2 เกียร์ 3 อยู่ตรงกลาง เนื่องจากว่ารถที่วิ่งใน track เกียร์ที่ใช้มากสุดคือเกียร์ที่ 2 กับเกียร์ที่ 3 เพราะฉะนั้นเกียร์ที่มีลักษณะเป็น dogleg เนี่ยคือเกียร์ที่เขาเอาไปใส่ในรถแข่งซะส่วนมาก และแน่นอนว่ามันอยู่ใน Ferrari F40 คันนี้ด้วย น้ำหนักตัวถังก็จะไม่เท่ากันนะครับสำหรับ Euro Spec ก็จะอยู่ที่ 1,254 กิโลกรัมส่วนตัว US Spec จะมีพวกระบบความปลอดภัยเพิ่มเข้ามาทำให้ตัวรถมีน้ำหนักมากขึ้นอยู่ที่ 1,369 กิโลกรัม ต้นกำเนิดของ Ferrari F40 ต้องพูดถึงคนคนนี้ก่อนเลยครับ Mesut Ozil Enzo Ferrari Enzo Ferrari Enzo Ferrari เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Ferrari และในปี 1986 เป็นช่วงบั้นปลายชีวิตของตัวเขาแล้วนะครับ เขารู้ตัวดีว่าเขาจะอยู่บนโลกนี้อีกไม่นาน เขาต้องการที่จะสร้างรถคันหนึ่งขึ้นมาเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับ Ferrari และเขาตั้งใจจะให้มันเป็นรถ iconic car ตลอดกาลไม่ว่าจะเป็นยุคไหนๆครับ คนก็จะกล่าวขานถึงรถรุ่นนี้ และเขาก็ทำได้สำเร็จ ก่อนอื่นเราต้องพูดก่อนเลยนะครับว่าในปี 1986 Porsche ได้ปล่อยรถรุ่นหนึ่งมาก็คือ Porsche 959 มันเป็นรถที่ไฮเทคมากๆ และถือว่าเป็น hypercar คันแรก ๆ และมันยังเป็น Street Legal Production Car ที่มี Top Speed เร็วที่สุดในโลก แต่ในการพัฒนารถ Ferrari F40 มันแตกต่างจาก Porsche 959 โดยสิ้นเชิงเลย เดี๋ยวผมจะไปอธิบายอีกทีตอน Porsche 959 นะครับว่าที่มาของรถคันนั้นเป็นยังไง Ferrari F40 ถูกสร้างมาเพื่อเป็น track car โดยเฉพาะสร้างมาให้เร็วที่สุด เข้าโค้งดีที่สุด โหดดิบเถื่อนมากที่สุด และมันใช้เวลาพัฒนาเพียง 8 เดือนเท่านั้น 8 เดือนเนี่ยถือว่าน้อยมากๆ ถ้าพูดว่าพัฒนา 8 เดือนมันไม่มีท่าทีว่าจะสำเร็จเลยนะครับ แต่ว่าเขากลับทำมันได้สำเร็จ รถที่เป็น Production Car Street Legal ของ Ferrari โดยมากจะเป็นรถที่มีภายในหรูหรา แล้วก็แรงไปไหนมาไหนสบาย แต่ F40 จะฉีกกฎนั้นทิ้งโดยสิ้นเชิง ตัวถังทำจากคาร์บอนเคฟลาหรือคาร์บอนไฟเบอร์ผสมกับอลูมิเนียมบ้างบางชิ้น เพื่อทำให้ตัวรถนั้นมีน้ำหนักเบามากที่สุด แล้วก็มีการทดสอบพวก Aerodynamic อะไรของตัวรถด้วย ถูกออกแบบโดยพินินฟาริน่าถ้าเพื่อนๆรู้ว่ามันถูกตัดอะไรออกไปบ้างเพื่อให้ตัวรถเบานะ เพื่อนๆจะตกใจอย่างมากเลย อย่างแรกคือมันไม่มีเครื่องเสียง มันไม่มีกล่องใส่ถุงมือก็คือไอ้กล่องเก็บของหน้ารถอันนั้นยังไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่มีพรมก็ยังไม่เท่าไหร่ก็งั้นๆ ไม่มีแผงประตูด้านข้าง อันนี้เริ่มแปลกแล้ว รถอะไรไม่มีแผงประตูด้านข้าง มันจะเป็นโครงโล่งๆ หรือบางทีก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครอบไว้ แล้วแต่รุ่น แล้วแต่ปีที่เขาผลิต ที่สำคัญก็คือมันไม่มีแม้กระทั่งที่เปิดประตู มันเป็นแค่สายสลิงเส้นเดียวเอาไว้ดึงเพื่อเปิดปิดประตู รวมไปถึงที่ไขกระจกข้างก็ต้องหมุนด้วยมือนะครับ และกระจกของมันด้านข้าง รวมไปถึงด้านหลัง มันไม่ทำจากกระจก มันถูกทำจากพลาสติกโง่ๆชิ้นหนึ่งที่ Ferrari เรียกว่า Lexan ไอ้ Lexan เนี่ยมันแพงมากนะ ถ้าเป็นออปชั่นเสริมสำหรับพวก Ferrari รุ่นใหม่ๆ SF90 ก็มีนะครับ ที่จะเลือกใช้ Lexan แทนกระจกบางส่วน มันไม่มีแม้กระทั่ง Air Conditioner แต่เขาก็ใส่ Climate Control มาให้ Climate Control มันจะมีประสิทธิภาพที่แย่มากๆ คือต่อให้เราเปิดแล้วมันก็คล้ายๆกับ Air นะครับ แต่ว่ามันเบาแบบเบามากๆ ความเย็นนี่คือแทบจะไม่มีเลย แทบจะไม่ช่วยอะไรเลยก็ว่าได้ Performance ของมันสามารถเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 4.7 วินาที สามารถทำ top speed ได้ที่ 321 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ 199 ไมล์ต่อชั่วโมง ซึ่งมันเร็วกว่า Porsche 959 ที่ความเร็ว 197 ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ 317 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เห็นตัวเลขแบบนี้นะครับ0ถึง100 4.7 วิ บางคนก็คิดว่า ทำไมมันไม่ได้เร็วอย่างที่คิดเอาไว้เลยนะ แต่อย่าลืมว่านั่นปี 1987 4.7 วิเนี่ยมันถือว่าโคตรพ่อโคตรแม่แห่งความเร็วแล้ว และยังมีการเคลมอีกจาก Ferrari ว่ามันสามารถทำความเร็วได้เกิน 200 ไมล์ต่อชั่วโมงคันแรกของโลกที่เป็น Street Legal Production Car แต่เป็นเรื่องน่าเศร้าที่ไม่ว่าใครจะไปทดสอบนะครับเขาก็ไม่สามารถถึง 200 ไมล์ต่อชั่วโมงได้เลย มีแต่แค่ Ferrari หรือว่าผู้ทดสอบในอิตาลีเท่านั้นที่สามารถวิ่งทะลุ 200 ได้ รถคันนี้ถูกทดสอบจากนักวิจารณ์รถมากมายเลยนะครับ บางคนก็ชอบเพราะว่ามันโหดดิบเถื่อน ไม่มีทั้ง traction control ไม่มี ABS ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย ก็คือมีแค่คนขับกับตัวรถกอร์ดอนเมเร่บอกว่ามันเหมือนกับรถโกคาร์ทที่ครอบด้วยพลาสติกโง่ๆเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราพูดถึงความโด่งดังของรถคันนี้นะครับ วัยรุ่นยุคใหม่ๆ อาจจะไม่ทราบนะครับว่ารถคันนี้มันดังขนาดไหน แต่ถ้าเป็นคนที่เกิดช่วงปี 1970 ถึงปี 1990 ปลายๆ 97 98 พวกนี้บางคนจะทัน คือสมัยนั้นมันไม่มีอินเทอร์เน็ต การที่คนที่ชอบรถจะได้เห็นรถคันหนึ่งจะได้รู้ข้อมูลรถคันหนึ่งนะครับ แหล่งข้อมูลที่เราจะได้ก็คือนิตยสาร นิตยสารเท่านั้น และไอ้รถคันนี้อยู่ในนิตยสารบ่อยมากๆ แม้ว่ามันออกมาหลายปีแล้วก็ตาม ก็ยังมีให้เห็นในนิตยสารอยู่เป็นเนืองๆ รวมไปถึงสมัยนั้นที่เป็นเกมไม่ว่าจะเป็นเกมกด เกมบอย เกมซูเปอร์แฟมิคอม เกมต่างๆ พวกนี้นะครับที่เป็นเกมแข่งรถ ส่วนมากเราจะเห็นโมเดลรถคันนี้เป็นหนึ่งในรถที่เขาให้เล่นสมัยนั้นไม่มีคอมพิวเตอร์ วัยรุ่นช่วงนั้นเขาฮิตโปสเตอร์ติดผนังครับ บางคนก็จะเอาโปสเตอร์พวกนักร้อง นักกีฬาอะไรมาแปะ ส่วนคนที่ชอบรถก็จะมีโปสเตอร์รถที่เราชอบนะแปะอยู่ข้างฝาในห้องนอน Ferrari F40 คันนี้แหละครับ เป็นหนึ่งในรถที่อยู่ในโปสเตอร์มากที่สุดในโลก คือถ้าใครเดินเข้าไปซื้อโปสเตอร์รถนะครับในร้านขายนิตยสารเนี่ย อย่างน้อยคุณต้องเห็นแล้วล่ะว่ามันมีโปสเตอร์ของ Ferrari F40 อยู่ ถ้าผมพูดมาขนาดนี้นะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไมมันถึงมาอยู่ในกล่องธรรมดา ทำไมในเกมนี้มันไม่ใช่รถ Legend อันนี้ผมก็ข้องใจอยู่เหมือนกัน Ferrari F40 ควรเป็นรถ Legend อันดับต้นๆเลยก็ว่าได้สำหรับ Ferrari F40 คันนี้ ราคาขายในปี 1987 จะอยู่ที่ 400,000 เหรียญสหรัฐ ถ้าหากเราแปลงค่าเงินจากวันนั้นมาถึงวันนี้ ราคาค่าตัวคันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 900,000 เหรียญสหรัฐ ซึ่งมันแพงมากๆ แต่ราคาที่แท้จริงสำหรับ F40 ที่มีสภาพสวยๆ ของทุกอย่างเดิมหมด สีเดิมไม่เคยทำอะไรเลย mileage น้อยๆ F40 จะมีราคาขายอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้านเหรียญสหรัฐ ไม่น่าจะต่ำกว่า 140 ล้านบาท ซึ่งมันแพงเอามากๆ ราคานี้สามารถซื้อ Koenigsegg Gemera ได้เลย Ferrari F40 ที่ไม่เคยทำสีเลย จากโรงงานทุกคัน 1,315 คัน จะมีสีแดงหมด และสีของมันจะเป็นสีที่บางมากๆ คือเขาพ่นเอาไว้บางมาก เพื่อลดน้ำหนัก ผมก็ไม่เข้าใจว่าถ้ามึงพ่นหนากว่านี้นิดนึงอ่ะมันจะหนักกว่ากันสักเท่าไหร่กันวะ แต่เขาพ่นมาบางจริงๆนะครับ ถ้าเรามองลงไปแบบสีเดิมๆของ F40 เราจะเห็นลายคาร์บอนไฟเบอร์อยู่ภายใต้ชั้นสีด้วยตาเปล่า ถ้ามองสะท้อนแสงเราจะเห็นเลยว่าตัวพื้นผิวของตัวถังของรถเนี่ยมันจะเป็นคลื่นๆ คือเป็นคลื่นตามลายคาร์บอนเคฟลาร์ ถ้าคันไหนสีเนียน สีเข้ม สีแน่น คันนั้นทำสีมาแล้ว รวมไปถึงถ้าเป็นสีอื่นก็ผ่านการทำสีมาแล้วเช่นกัน โดยในเกมนี้ถ้าเป็นเวอร์ชันดาวม่วงซึ่งเป็นรางวัล milestone ของครูที่ติด1ใน 10 นะครับ มันจะมีสีขาว ถ้าเปิดออกจากกล่องมันก็จะมีโอกาสได้สีอื่น นอกจากสีแดงด้วยก็จะเป็นสีเหลือง แต่ผมไม่แน่ใจว่ามีสีขาวกับสีดำไหมนะสำหรับตัวโมเดลรถในเกมนี้ ผมอยากจะให้ดูอย่างแรกเลยก็คือ panel ประตูที่ผมเคยบอกเอาไว้นะครับ ไอ้ขวามือตรงเนี้ยสี่เหลี่ยมตรงนี้นี่คือ glove box ที่มันไม่มีให้ และ panel ประตูก็จะล้นๆแบบนี้ คือมันจะไม่มีตัวดึงเพื่อเปิดประตู มันจะเป็นเส้นลวดสลิงโง่ๆแบบนี้นะครับสำหรับรถที่เป็น super lightweight บางคันเขาจะใช้เป็นไนลอน คือจะไม่มีที่จับที่เป็นอลูมิเนียมหรือพลาสติกหรือสแตนเลสเลยครับ จะเป็นไนลอนเป็นเชือก แต่นี้เป็นสลิงคือไม่มีแม้กระทั่งไนลอน ด้านหน้าจะมีไฟหน้า 4 ดวง คือจะมี 2 เซต เซตแรกเราจะเห็นด้วยตาของเราเลยนะครับ เซตที่ 2 จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นไฟ pop-up เราสามารถเลือกใช้ไฟหลักได้ตั้งแต่ไฟข้างบนและไฟข้างล่าง จะมีช่องรูอากาศเต็มไปหมดเลยและทุกรูจะ functional หมด คือมาใช้งานได้จริงหมด จะไม่มี fake vent อยู่ในรถคันนี้เลย ช่องเติมน้ำมันจะมีทั้งซ้ายและขวา จะมีถังน้ำมัน 2 ถังแยกกัน คือจุดนี้ 1 จุด และที่เดียวกันฝั่งขวาอีก 1 จุด เครื่องหมาย F40 ที่อยู่ตรงสปอยเลอร์หลังจะมีอยู่ข้างเดียวก็คือข้างขวา ซึ่งเป็นข้างของคนนั่ง ฝากระโปรงหน้าสามารถเปิดออกมาได้ทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่กอร์ดอนเมเร่บอกว่ารถคันนี้มันเหมือนโกคาร์ทใส่กรอบพลาสติก มันเป็นยังไง เพราะมันเป็นแบบนี้ครับ คือมันเปิดขึ้นมาแล้วล้นๆเลย เราจะเห็นเลยครับว่าตรงนี้มีช่องลมอยู่ มันจะต่อมากระท่อตรงนี้ แล้วก็โค้งมาเพื่อระบายความร้อนให้กับดิสเบรกคู่หน้า การเปิดฝากระโปรงด้านหลังจะมีจุดยึดอยู่ 2 จุด คือด้านซ้ายด้านขวา รถคันนี้ไม่สามารถเปิดฝากระโปรงได้ด้วยคนเพียงคนเดียวนะครับ จะต้องใช้ 2 คนช่วยกันเปิด พอเปิดขึ้นมาอย่างนี้ ที่ต้องใช้ 2 คนเพราะไอ้แกนเหล็กตรงนี้ครับมันเป็น 2 ท่อนจะต้องมีคนหนึ่งหยิบมันขึ้นมาแล้วก็ต่อมันให้เป็นแท่งตรงๆ ก่อนจะค้ำขึ้นไปด้านบน และบนหลังคานี้จะไม่มีจุดยึดเพื่อให้หลังคามันอยู่สภาพนี้นะครับ ถ้าเราเปิดและลมตีขึ้นมาเนี่ยมันสามารถพับขึ้นมาฟาดหลังคาเราได้เลย เหตุผลที่มันไม่มีตัวล็อกเพราะว่าเขาต้องการให้รถมันน้ำหนักเบามากที่สุด รถคันนี้มีหลังคาที่ต่ำมาก ตัวรถมันจะอยู่ติดชิดพื้นดินมาก หลังคาของมันสูงกว่าท้ายรถของ Honda City ไม่มากเลยนะครับ ถ้าเทียบแล้วท้ายรถ Honda City ก็จะสูงประมาณนี้ ถ้าเราอยู่ใน F40 แล้วมี Camry มาจอดข้างๆ เพราะสุดของเราต่อ Camry คันนั้นเหมือนกับเรานั่งอยู่รถธรรมดา และ Camry คันนั้นเป็นกระบะยกสูง ส่วน performance ของรถในเกมเป็น Tier 4 5 ดาว สามารถวิ่งทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 10.553 วินาที Shift pattern ค่อนข้างง่ายมากๆ แต่ด้วยความง่ายเนี่ยมันมีความยากปะปนอยู่ในนั้น คือเราสามารถออกตัว perfect ได้ง่าย เราสามารถ shift ให้ลง perfect ได้ทุกครั้ง แต่เวลามันไม่เท่ากันทุกครั้ง เราจะไม่สามารถวิ่งลงไปถึง 10.553 ได้ แม้ว่าเราจะแม่นขนาดไหนก็ตาม เว้นแต่เราจะหาจุดที่มันออกตัวแล้วจะวิ่งลงมาต่ำกว่า 10.6 ได้จริง ๆ และผมค้นพบว่ามันยากมากๆ ผมวิ่งลงมาต่ำกว่า 10.6 ได้แค่ 2 ครั้ง 3 ครั้งเท่านั้นเอง จากการทดสอบวิ่งประมาณ 20 กว่าครั้ง รถคันนี้มีลักษณะเป็นรถเกียร์หย่อน คือจะออกตัวช้ามาก ส่วนรอบปลายความเร็วจะไหลออกมาได้ดีมาก ทำให้มันไม่สามารถผ่าน Tempest 3 Tier 4ได้ด้วยรถเพียงคันเดียว เพราะมันจะไปติดสนามที่ใช้อัตราเร่ง 0-60 หรือ 0-100 ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ข้อดีของมันคือมันเป็น Ferrari ที่แต่งง่าย เพราะว่าเราสามารถไปซื้อ F12 Berlinetta จากร้านมาย่อยเอา Fusion Part มาใส่ได้อย่างง่ายๆ 10.53 ก็ไม่ใช่เวลาที่เร็วสำหรับรถ tier 4แล้วในปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้เวลาที่เร็วผมเคยบอกไปแล้วว่ามันควรจะเร็วกว่า 10.3 วินาที ส่วนการ beat dyno ผมลองทูนเล่นดูแล้วมันสามารถ beat dyno ได้ประมาณ 2.8 วินาที ถือว่าเยอะพอควร ถ้าถามว่ารถคันนี้มันน่าเล่นไหม ผมบอกตรงนี้เลยว่ามันไม่ค่อยน่าเล่นแต่มันควรจะหาเอาไว้ เพราะว่ามันเป็น iconic car เป็นรถที่ดังที่สุดของ Ferrari คันหนึ่ง ถ้าคุณมีกุญแจทองมากพอ แต่ว่ามีกุญแจทองแดงไม่มากพอ ถ้าคุณอยากจะเก็บรถคันนี้ ไม่ว่ามันจะแต่งเต็มหรือไม่เต็มก็ตาม ผมสนับสนุนนะ เคสเนี้ยเป็นเคสเดียวเลยที่ผมคิดว่าคันนี้คุณควรจะเก็บเอาไว้ แต่ถ้าในกรณีที่จะแต่งเต็มจริงๆ จะเอากุญแจทองแดงไปลงจริงๆนะครับ ผมอยากให้รอ Duality Cup มันเข้ามาก่อน แล้วผมจะรีวิว Porsche 959 คันนั้น ซึ่งผมไป test มาเบื้องต้นแล้ว ผมพบว่าคันนั้นน่ะมันดีกว่าคันนี้นะ ในแง่การใช้งานมันดีกว่า แต่เรื่องการ beat dyno ของ 959 ผมยังไม่ได้ทดสอบอย่างเป็นจริงเป็นจัง ผมยังไม่รู้ว่ามันสามารถ beat dyno ได้มากกว่าคันนี้ไหม แต่สำหรับคนที่ไม่อยากเก็บไม่อยากหยอด อันนี้ผมก็ห้ามไม่ได้นะครับ คุณเก็บทรัพยากรของคุณไว้ใช้ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อการเล่นของคุณ มันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่เหมือนกัน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ